ผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอก ผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นอยากมีเธอนอนหลับไหลข้างๆกายมีกันและกันในตอนตื่นคอยมีเธออยู่ข้างใจในเช้าทุกวันไม่คมคืนมีเธอกับฉันในทุกวันและในทุกวันคงสำคัญมีแค่เราเท่านั้นพอใครจะมายุ่งอย่าสนมันขอเพียงแค่เธอนั้นมีแค่ฉันส่วนฉันนั้นก็จะมีแค่เธอสัญญากันจะอยู่กับฉันมีแค่เราสองคนนะเออเพราะว่าเธอคือสิ่งเดียวที่มี และในตอนนี้ขอมีเพียงแค่เราผมดันบังเอิญเจอแม่บังอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นผมดันบังเอิญเจอแม่บังอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นเธอนอนหรือยังดึกแล้วเธอฟังเพลงไหมเธอลองให้ฟังอย่าลืมนะเธอคำสัญญายังรอที่เดิมตรงไล่นะแม่ดอกชบาฉันไม่มีใครหรอกนะบางทีอาจมีเพ้อไปแต่ว่าฉันไม่ได้เจตนาฝากคำลงไปปากกาฉันนั้นขอสัญญาว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียวผมดันบังเอิญเจอแม่บังอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นผมดันบังเอิญเจอแม่บังอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือน นางฟ้า
สวัสดีครับแฟนๆ Star PES Club ทุกท่านครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับในลีก Star PES Club ของเรานะครับวันนี้ คู่ถ่ายทอดสดของเรานะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลถ้วย FA Cup นะครับ เป็นการพบกันระหว่างนะครับ โค้ชเอสครับมาลาทีมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาโลโยลาน่าของโค้ชโยนะครับ สำหรับผู้ชนะคู่นี้ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นมาลาทีมของโค้ชเอสหรือว่าลาโลลาโลโยลาน่าของโค้ชโยครับ เช่นเคยครับ ใครที่เข้ามาแล้วเชิญกดไลค์กดแชร์นะครับช่วงล็อกดาวน์แบบนี้ก็มีฟุตบอลมันๆนะครับไป สองพันยี่สิบเอ็ด Season Update นะครับ มาให้รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูเกมการแข่งขันมาดูว่าบรรดาโค้ชในลีกนะครับ ทายผลฝั่งไหนกันนะครับเชื่อมั่นฝั่งไหนไปดูกันได้เลยครับ โอ้โหครับเป็นเอกฉันท์ดีเหลือเกินครับ พระป่าอยู่ฝั่งทีมเยือนครับสามสิบสามโค้ชนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน จี พี ครับ เชื่อมั่นว่าทางฝั่งของโค้ชโยนะครับจะกำชัยในนัดนี้ไปได้ครับ และสามสิบหกโค้ชเชื่อว่าสกอร์นี้นี่สูงแน่นอนไม่มีใครเชื่อสกอร์ต่ำเลยนะครับ <laughs> มีอยู่สามคนนะครับที่เชื่อว่านะเอส จะ ยันเสมอในเก้าสิบนาทีได้นะครับโอ้โห หนึ่งแสนห้าหมื่น จี พี ครับ <laughs> หมูไม่กลัวน้ำร้อนมีอยู่สามคนนะ โอ้โห โอ้โห เอาครับ เดี๋ยวไปดูสภาพความฟิตของทั้งสองทีมได้เลยครับ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง อืมสามสิบหก สามสิบสามโค้ชครับอยู่ฝั่งทีมเยือนนะฮะ ก่อนที่จะไปชมเกมการแข่งขันเช่นเคยครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราที่สนับสนุนลีก Star PES Club ลีกเล็กๆของเราให้เติบโตขึ้นมาได้นะครับ ดาวเท้า ดอท สโต ครับ Kido Baby ครับ เอช ไอ ไอ จี Kappa นะครับ เอ็น เอ็น Style เค เค Team ครับ สาร Coffee for Everyone นะครับ Well Thai Construction นะครับและวงแหวนกรุ๊ปครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับ ครับสัญญาณสดๆมาแล้วครับ ดูสภาพความฟิตของทั้งสองทีมเลยครับ มาลาทีมนะครับได้โรดิโก้ครับมาจับคู่กับคาร์ลอสเตเบสครับมีชาลอฟเป็น ตัวลุกอยู่หนังคู่หน้านะครับส่วนทางฝั่งของลาโลนะครับมีเปเล่ครับ และมาร์เซโลซาลาสนะครับตำนานของทีมที่เพิ่งคว้าตัวมาในตลาดกลางซีซั่นครับมีแด็กเลอร์นะครับทำเกมอยู่หลังคู่หน้าครับ คู่เซนเตอร์เป็นลอฟเลนกับเยเลนะครับ มีแบ็คขวาเป็นไลเนอร์ครับกับแบ็คซ้ายก็ตำนานอีกหนึ่งท่านครับลิซาลาซู ส่วนทางฝั่งของมาลาทีมของโค้ชเอสนะครับ มีคริสซอฟนะครับ น่าจะจับคู่กับ ลาป็อกนะครับ เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับใครที่ยังไม่ได้ทายผลก็รีบเลยนะครับ ขอปิดทายผลก่อนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ สำหรับ แฮนดิแคปคู่นี้ ครับเป็นฝั่งของทีม
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
เยือนครับเป็นต่ออยู่หนึ่งเมล็ด ครับเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับ
There is uh, barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts. Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
อืม เปิดบอลเร็วมา จังหวะนี้ครับโค้ชเอส
The teams I know are pumped for this.
ยังโดน ดักไว้ได้
They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement and expectation.
แด็กสเตอร์ครับ
La Bombonera,
ให้มาที่ คาร่าเบิ้ลเร็วมาที่ซา
one of the most recognisable venues in world football.
ลาส พลิกเข้าซ้ายแล้ว
Has a hit!
ยิงลูกนี้แม่ฉลับกองหลังแล้วเบาเข้ามือไปครับ
Oh, I like the little feint he came up with to produce the effort. Very, very tidy.
อือหือจ่ายทะลุช่องมาครับเต
Tevez.
เบสจับแล้วจะยิงเร็วลูกนี้แม่ยังติดเย
Oh, he's found him in space. It's anyone's ball.
เลครับ
Mascherano.
มาสเคลาโน่ครับของโค้ชโยให้มาที่มิรันดาครับ แล้วกลับมาที่มาสเคลาโน่อีกครั้งหนึ่งครับ คาร่าจ่ายขนาดเส้นมาลูกนี้สลัดเอ้ายังหนีตัวประกบมาเปิดติดกองหลังได้เป็นลูกเตะมุมครับ
Hoists it forward. Reading claiming a corner, and the referee concurs.
เปิดไปที่เสาสองแล้ วมงทิ้งออกมาครับ
And he's there to clear it.
มิรันดาของโค้ชโยยังเก็บบอลไว้ได้ เป็นฟุตบอลน็อกเอาท์นะครับนัดเดียวรู้เรื่องเลยครับเอ้าจ่ายมาเข้าทางครับโรดิโก้ให้เร็วมาที่ชาลอฟแล้ว ชาลอฟใช้
Real chance to break.
ความเร็วก็ชากหนีครับชาลอฟโอ้โห เพื่อนข้างหน้ายังไม่มีใครมาเลยครับชาลอฟเล่นสั้นๆกับโรดิโก้โดนแย่เสียบอล
Gets the better of his man. Rodrigo.
ไปแล้วครับ
Yeah, he was under pressure to get that exactly right.
มาเชลโนให้มาที่คาร่า
He couldn't even think of the consequences.
จ่ายออกซ้ายมาที่สลาสครับ
It was instinctive and rock solid.
ได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับโค้ชเอส ให้มาที่เตเบส แล้วไหลเข้ากลางมาที่โรดิโก้ครับจ่ายเข้ากลางมาที่ชาลอฟไม่ดีครับโดนลอฟเดนดักไว้ได้
Rodrigo.
บอลที่ไล เนอร์ให้มาที่เปเล่
And it's played forward.
จ่ายสั้นๆมาที่ดักเลอร์ครับ
And it's Draxler.
ดักเลอร์ให้มาที่คาร่า เอาโดนแย่เสียบอลนะครับ ปาบล็อกให้มา
Tevez.
แล้ว อืมหืมครับ ล็อกหนีแล้วจะจ่าย เข้ากลางครับ
Ball's loose, who's getting there?
ลุยคอสตาตำนานของทีม
Here's Tevez.
ให้มาที่เตเบสยังเป็นคองบอลอยู่นะครับ
Laporte. Can't get the better of his opposite number.
แฮมลิกลาปอกให้ มาเอ้าติดครับ บอล อยู่ที่ลอฟเลน
Laporte unable to make it happen for all his good intentions.
ลอฟเลนยังไม่ให้ใครครับ แล้วจ่ายเข้ากลางมาที่แด็กเตอร์ให้สั้นๆมาที่มิลันดา
And it's Draxler.
มิลันดาหาช่องอยู่ครับ แล้วจ่ายมาที่คาร่าด้านซ้ายเปิดไปหน้าประตู
Over to the left. Swung in towards the middle.
แล้วโขกลูกนี้แม่ข้ามคาน ครับ
It's a goal kick.
แม่กรรมการไม่ให้อะไรด้วยให้เป็นลูกตั้งเตะครับ เปิดดูยาวมาจังหวะนี้ ยังหม่งกันอยู่แล้วบอลมาอยู่ที่เตเบสให้มาที่ชาลอฟ
Tevez
โอ้ยช้า
gets wrestled off the ball.
ครับโดนมิรันดาแย่แล้ว หาช่องที่ จะโตกลับเปเล่ครับให้ขึ้นหน้ามาที่
And it's Pella.
แด็กเลอร์
He's found his man.
เด็กเลอร์ออกขวายาวๆมาให้รันเนอร์แล้วจ่ายขนาดเส้นมาที่เปเล่ครับ เปเล่พลิกเข้าในแล้ว
Pella.
จ่ายมาโอ้ โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
Big chance! Take
ยืนกันอยู่ สี่ ห้าคนครับ
the wrong outcome.
จ่ายตัดแผง
Good effort, very good effort.
หลังให้กับ
He would have at least wanted to
กองหน้ามา ยิงแล้วนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
make the keeper work, though.
ยี่สิบหกนาทีผ่านไปยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ แม่สามสิบหกโค้ชที่เชียร์คู่นี้นี่มองว่า สกอร์สูงแน่นอนแต่ว่ายังไม่มีสกอร์ครับ
That is lovely footwork.
คาร่าครับให้สั้นๆมาอาแล้วครับซา
He's goes for goal!
ลายิงด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหยังติดเซฟครับ
Oh, fine stop from the keeper. Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
คริสซอฟ เปิดมาที่เสาสองครับเปเล่โม งตั้งมาแล้วจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห
Tries to get it clear. Goes to finish! There it is! First blood drawn.
มาซิโลซาลาเนี่ย ยิงขึ้นนำให้กับทีมครับลูกสูตรแล้วเปเล่โมงตั้งไปแล้วซาลาจับด้วยซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายครับเสียบ มุมเข้าไปเลยครับ มาแล้วครับสกอร์แรกนาทีที่ สามสิบจากมาซิโลซาลา
A one nil lead established. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
เตเบส ของโค้ชเอ สนะครับให้มาที่ชาลอฟจ่าย สั้นไม่หน่อย เสียบอลไปแล้วครับคาร่าให้มาที่ดักเซอร์ออกขวามาที่มิเลนด้าครับ
Draxler.
มิเลนด้าวางยาวๆมาให้คาร่า จ่ายสั้นๆมาที่แด็กเลอร์ครับพยายาม เคาะให้เปิดช่องนะครับให้แผงหลังมีช่องแล้วโจมตีนะครับโค้ชโย
A buccaneering run from the defender.
ลิซาซูลิซาซูพลิกแล้วแล้วเปิดโค้งไม่น่าประตูครับแม่ยังดักไว้ได้ เดสให้มาที่เซลซีเอ้าโดน
Zielinski, and it's been taken straight back.
ดัก โดนดักแล้วเปเล่จะยิงลูกนี้อืมยังปั๊ม
Now it's Pella. That's a foul.
กรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ครับ
Decision for the referee.
จังหวะจะจ่ายบอลออกมา สามสิบหกนาทีครับเป็นฝั่งของทีมเยือนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากมาเซโลซาลาสครับ
Forward it goes.
ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับคาร่า ยังม้วนๆอยู่แล้วให้มาด้านซ้ายให้กับลิซาซู พลิกหนีไปได้ครับลิ ซา ซูตำนาน
Ball's out on the left now.
ของทีมอีกหนึ่งคนนะครับพลิกไปแล้วแล้วดึงจังหวะอยู่แล้วจะ เปิดไหมโอ้โดนมิ
He's got options in the box if he gets his head up.
รันด้าครับ ดักไว้ได้ แล้วลำเลียงบอลขึ้นมาเองให้มา
Tries to get it forward quickly.
ที่โรดิโก้โอ้ยลูกนี้จ่ายไม่ดีครับออกข้างไปเลย เยเล่ครับวางยาวๆมาให้มิรันด้าครับ จ่ายขึ้นหน้ามาที่เปเล่ ลานเนอร์ อืมจ่ายขนาดเส้น
It's a decent ball.
มาลูกนี้ครับเปเล่เก็บบอลไม่ได้แล้วดึงจังหวะให้ตัวเติมครับจะเปิดเอง
Lovely feet. He gets past his man.
หรือจะให้เพื่อนล็อกหนีไปแล้ว
Pella.
ล็อกอีกทีโดน จิ้มออกหลังไปครับได้เป็นลูกเตะมุมครับมาดูลูกสูตรเดิมหรือเปล่าครับ
Pressure stays on. It is a corner.
เปิดมาที่เสาสองให้เปเล่หม่งตั้งครับ นี่ครับมาแล้วครับย้อยๆแล้วเปเล่โคกอีกครั้งหนึ่งแม่ตรงนี้ยังหวดทิ้งขึ้นมาได้ สี่สิบ ห้านาทีแรกกำลังจะจบลงครับโอกาสยิงของแต่ละทีมนี่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับใครที่เชียร์สกอร์สูงนี่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยครับอ้าวครับจบสี่สิบห้านาทีแรกครับ
Being played forward. Oh, good interception. Played into space out wide. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
โอ้โห เจ้าบ้านโอกาส ยิงเป็นศูนย์นะครับ
So there you have it, a close-fought half of football that
ทีมเยือนนี่ ครองบอลกันเพลินเลยฮะ
still had its moments, but ultimately produced just one goal.
แต่ว่าสกอร์ก็ ยังแค่หนึ่ง
A more than decent game up to now.
ลูกนะครับ
Well, they definitely won't be happy with that half.
คุณโบ๊ท บอกเอ็ดดี้สาย ปาดโยสายแปดครับอือหือแสดงว่ารู้จริงฮะ
They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two.
หารับสลับฟังกัน หน่อยนะครับ
We're already back underway here.
ชุดเสื้อสี
So, forty-five minutes to turn it round.
ขาวกางเกง สีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวานี่เป็นทีมของโค้ชโยครับส่วน เสื้อสี ม่วงนี่เป็น
That's just very well played.
ทีมของโค้ชเอสครับ
He can't hurt you with his back to goal,
ให้สั้นๆมา ที่ลุยคอส
and he didn't go for the back heel.
ตาลุยคอสตาจับยาวไปแล้วโดน ดักไปโดยไลเนอร์ แล้วให้เร็วขึ้นมาที่ซาลาสเบิ้ลเร็วมาที่มิลันดาครับ
Hoists it forward.
มิลันดาค่อยๆลำเลียงบอลมายกมือขอบอลแล้วแล้วให้มาแล้วยิงลูกนี้แม่ยังติดเซฟครับ
Draxler. The ball's look, and they've been caught out here.
แต่ว่ายังไม่พ้นอันตรายครับโอ้โหล็อกจังหวะนี้หลังหักเลยแล้วให้มาลูกนี้ปั๊มกันอยู่แม่อาริซงครับ
Pella.
ออกมาคว้าไว้ได้แล้วเปิดเร็วมาจังหวะนี้ดีดหลัง มาไม่ดีครับ
Oh, he's made sure that that won't get through.
มาเชโนเก็บไว้ได้ บอลที่คาร่าครับของโค้ชโย แล้วให้ไปที่ลิซาลซู ซาซูครับ ยังให้ที่คาร่ามาได้แล้วจ่ายเข้า กลางมาที่เด็กซ์เลอร์เด็กซ์เลอร์โดนลุมสามต้องคืนหลังไปก่อนบอลที่คา
Now it's Draxler.
ร่าโอ้โห
Not offside that time.
ยืนล้ำหน้าอยู่เลยครับจังหวะจ่ายมา โอ้โหใครที่เชียร์สกอร์สูงครับ <laughs> ลุ้นกันหน่อยฮะ <laughs> เพิ่งมีลูกเดียวครับห้าสิบห้า
Malaga
นาทีผ่าน
have it back and they can go again.
ไปครับ
And it's Pella.
บอลที่เปเล่ครับโดนดักไปแล้วแล้วให้มาที่เตเบสจ่ายต่อมาที่ซิเลนสกี้ให้เร็วมาที่โรดิโก้
Tevez. Here's Rodrigo.
เล่นกับชารอฟชารอฟให้มา ที่ซิเลนสกี้แล้วให้มาแล้วโรดิโก้จะ
He's had a look. Rodrigo.
เฟกไม่ได้ครับโอ้โหโดนลุมแย่งไปแล้ว คาร่ารีบให้มาที่เปเล่ครับโอ้วิ่งช่องนะครับเด็กซ์
And the counter is on.
เลอร์เปิดมาลึกเข้า
Forward it goes.
มือ อาริซงครับ
And they're not going to make any further progress now.
เวลายังเหลืออีกเยอะครับช่วยกันยิงด้วยครับ คนที่เชียร์สกอร์สูงอยู่นี่ ทั้งหมดเลยนะครับ
How many interceptions have we seen now?
<laughs> ไม่มีใครเชียร์สกอร์ต่ำ เลยครับ
Someone's got to up the quality and, and set an example.
โอ้ เอาแล้วเปเล่ให้มาที่ ดักเลอร์แล้วจ่ายต่อมาที่ซาลาสกลับมาที่เอ้ากรรมการให้เป็นลูกฟาวครับโอ้โห
And here's Draxler. Draxler. Oh, it's a foul. It could be a penalty. No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
ฟรีคิก ระยะอันตรายเลยครับโอ้โหเกือบ บนเส้นเลย สมบุยเริ่มบ่นแล้วครับโยโย่บอกสิบลูกอย่างน้อย
We have got changes here from both sides, in fact. Reading looking to pull clear here.
เอาละครับ ฟรีคิกลูกนี้ปั่นลูกนี้โอ้ชนคานครับ แม่ยังไม่ได้ครับลูกที่สอง
That intervention was very necessary.
เอาแล้วจะโต้กลับเร็วแล้วปล่อยบอลไหลครับโรดิโก้หลุด
Get it forward quickly.
เดี่ยวแล้วโรดิโก้หลุดเดี่ยวแล้วโรดิโก้กระชากเข้าตัดเข้าในโรดิโก้เอาล็อกมาอีกทีจะได้ยิงไหมเอาได้ยิงยิงโอ้โหเข้าไปเลยครับโอ้โหตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Has got away. Rodrigo. Got it!
โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ยิงเลยครับ เสียจังหวะไปนิดนึงครับโดนกองหลังของโค้ชโย
Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
มา แย่ไว้แต่ว่า บอลยังเด้งมาเข้า
Well, I think the keeper has every reason to rip into that defence for allowing him to get into such good position.
ทางครับ แล้วกดด้วยซ้าย เปรี้ยงเดียวหายเลยครับ เนี่ยครับก็ช่างมาแล้วแต่เหมือนจะแย่ได้ไหมนี่ครับแย่เหมือนจะแย่ได้แต่ว่าบอลมันกระชอกมาเข้าทาง เข้าซ้ายสังหารแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับ
That has certainly made things interesting.
นาที ที่หกสิบห้าครับเจ้าบ้านตีเสมอเป็น
Uh, look, Peter, I was on the fence before the ball was kicked, and uh,
หนึ่งประตู ต่อหนึ่งครับจาก โอกาสการยิงครั้งแรกเลยนะครับ
I still haven't moved.
ได้มาหนึ่งประตูกันเลยทีเดียว เอาแล้วโค้ชโยต้องเร่งเกมนะครับ โฆษณาไว้เยอะด้วยครับ
It out wide.
แฟนๆ นี่ไม่ถูกใจ
Well positioned to make that interception.
สิ่งนี้เลยครับยิงมากันคนละฝั่งละลูกครับ <laughs> เอาแล้วพลิกหนีได้ครับโอ้โหจะช้าไปหน่อย โดนล็อบเลนตัดไปได้แล้วให้มาที่ซูซ่าเด็กซ์เลอร์
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
เล่นสั้นๆกับล็อบเบนโอ้จ่ายไปยังติดอยู่เอาละครับโค้ชเอสจะสวนกลับบ้านครับเตเบสพลิกได้แล้วก็
Tevez. Good challenge, he just stood firm.
โดนมัสเคโนโน ตัดบอลไม่ได้ให้มาที่ล็อบเบนซูซ่ากลับมาที่ล็อบเบนอีกครั้งหนึ่งแล้วดีดให้ซูซ่าซูซ่า ได้ยิงโล่งๆนี้เรียบร้อยดีครับโอ้โห
He's gone for it! And yes, it's there!
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับจาก
And again they hit the front.
ซูซ่าครับลงมาใหม่
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
โอ้ โหทำชิ่งกันง่ายๆครับ หนึ่งสอง
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
หนึ่งสองครับแล้วกลับไปที่รอที่จุดนัดพบแล้วยิงด้วย
There was real venom in the strike and,
ขวา ครับ หมดสิทธิ์ ที่อาริซงเบเกอร์ครับจะ
and clear composure from the placement.
บินปัดไว้ได้ครับ
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
มาแล้วครับ ใครที่เชียร์
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
สกอร์สูงครับลุ้น ขออีก ลูก ใครก็ได้ ใครก็ได้
Mission accomplished. Reading get themselves into the lead.
เอาละครับ เจ็ดสิบสามนาทีครับ ทางฝั่ง ของพาโลโยโรนาของโค้ช
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
โยนะครับกลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับ
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
จะรักษาสกอร์ นี้ชนะไปเลยหรือว่าจะยิงเพิ่มหรือจะโดนตีเสมอมาลุ้นกันเลยฮะล็อบเบนให้มาที่มิรันดาจ่ายต่อมาที่
Spot on, Peter.
เด็กซ์เลอร์แล้วกลับมาที่ล็อบเบนอีกครั้งหนึ่ง
Now it's Draxler. Robben.
โอ้โหล็อบเบนครับ หนีไปได้ล็อบ
Oh, it's opened up nicely for him.
เบนแล้วเปิดไปหน้าประตูลูกนี้ได้โขกแต่ว่าเบาเข้ามืออลิซงครับ
Gets up to head it! And that would have been game, set and match.
แล้วโค้ชเอสต้องรีบเล่น เลยครับ
Oh, and a real chance to pile on the pressure, and he'll be desperate to get another.
บอลนัด เดียวด้วย ต้องเอาสกอร์เสมอให้ได้ครับเพื่อไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษเอาครับเปิดขนาดเส้นมาโอ้โหแต่หนีไปได้แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโผสามประตูต่อหนึ่งครับ
He's in, surely! And the finish! Back of the net!
โอ้โหประตูที่ต้องการครับ
A two-goal lead, and they're firmly in control.
เต็มคำ อร่อยพอเด็ดพอดีครับโอ้โห
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
สามสิบ สามโค้ด ครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
อือหื อมันหนีไปได้ยังไงครับโอ้โห super sub จริงๆครับซูซ่าครับแข็งแกร่งจริงๆครับ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ลงมาบี้ขยี้กองหลังของโค้ชเอสนะครับโอ้ โห
So the lead now is two. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
เอาละครับ สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ โอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนี่สดใสวิบวับแน่นอนฮะ โค้ชเอสต้องรีบกลับสู่เกมครับต้องได้มาสักลูกก่อนนะครับเอามาละลอกอีกละลอกแล้วล็อบเบนครับ
Finds himself eased off the ball.
โดนตัด ไปได้ ลุยคอสตาลุยสตากระชากมา แล้วแล้วคุณลุยสตายังไปต่อแล้วให้มา
Good running with the ball. Can they build on it?
ลูกนี้
He goes long.
โอ้ชาล้อมไม่ทันครับเอ้าจ่ายมาเข้าทาง เอ้า ตัดได้
Cut out in the nick of time.
อืมแต่ว่าไม่เข้าทางเท่าไหร่ครับโรโจโก้วิ่งไปเอาบอลแล้วเล่นหนึ่ง
Rodrigo proving impossible to wrestle off the ball.
สองกันอยู่ไม่ได้ครับหัวทิ้งขึ้นมาก่อน
And that has been clubbed away.
แย่งหม่งกันอยู่ ครับ เป็นมิรันดาเก็บบอลไม่ได้แล้วให้ขนาดเส้น
Done very well to intervene.
มาไม่ถึงล็อบเบน แปดสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ
Felipe.
จะหมดเวลาแล้วต้องเร่งแล้วครับจ่ายไปติด เดเดสให้เร็วมาที่ลาป็อก
Laporte.
จ่ายต่อมาที่
Arslan. This could spell danger.
โรดิโก้ครับเอาให้กลับมาที่ เตเบสโอ้โหของแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเป็น
How about a real chance?
super save ครับ โอ้โห
Oh, that's a terrific save from the keeper. Well, you can't ask for much more than that.
ยิง ข้างๆ ขาแล้วนะครับแม่ยังล้มตัว
A difficult moment he simply had to deal with.
ปัดไว้ ได้ทันครับไม่งั้นนี่สนุกเลยนะฮะ เอาละครับลูกเตะมุมเปิดมาเสาสองครับยังบินปัดไว้ได้ ล็อบเบนครับลงมาเก็บบอลทดเจ็บสองนาทีครับ
Confirmation that there will be two minutes stoppage time.
ให้ มาที่แด็กซ์ เลอร์แด็กซ์เลอร์กระชากหนีไปด้านซ้ายครับแด็กซ์เลอร์ดึงจังหวะรอเพื่อนอยู่ แด็กซ์เลอร์ดึงจังหวะแล้วจกมาลูกนี้เก็บบอลแล้ววอร์เมอร์ยิงด้วยโอ้โหเบาเข้ามือครับ แหมวอร์เมอร์ครับลงมาเป็น super sub
Breaks on here.
เอาแล้วจบเกมครับ แหม
And time is up.
ใจหายใจ คว่ำครับกองเชียร์
Well, this hurt. The pain of defeat very evident.
ทีมเยือนครับ กลับมายิง
There are hard lessons to be learned from it all when they regroup.
เอาชนะไปได้สาม ประตูต่อหนึ่งครับ
So what do you take away from it all, Jim?
จบไปสำหรับคู่แรก
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
ของวัน นี้ครับเดี๋ยว คู่ที่สองต่อจากคู่นี้ครับ
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win, and I think everything was just a letdown because of that.
เป็นการ เจอกันใน ศึก เอฟเอ ครับ เหมือนเหมือน คู่นี้เลยนะครับ รอบสิบหกทีมครับ หาอีกแปดทีมที่จะเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับ
So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.
เป็นการพบกันระหว่างนะครับ โอ ที แซด ของโค้ชวิวเจอกับ Flex พี ที เอ็น เอฟ ซี ของโค้ชฟาสครับในคู่ที่สองเดี๋ยวเปลี่ยนลิงก์แป๊บเดียวครับกลับมาชมคู่ที่สองกันต่อครับผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ Downtown Store ครับ Tido Baby ครับ เอช ไอ ไอ จี Kappa People on the Move ครับ เอ็น เอ็น Style เค เค Team สาร Coffee for Everyone Well Thai Construction นะครับและวงแหวนกรุ๊ปนะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปครับขอเปลี่ยนลิงก์แป๊บเดียวครับยังถ่ายทอดสดที่เพจ Star PES Club เช่นเดิมครับ
นางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่น
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม